Spread it like.
กราบสวัสดีครับผมพบกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade นะผมมาหลายๆคนเรียกร้องกันมานะผมอยากให้ผมเล่นนะโอเควันนี้ผมจะมาเล่น Blitz Brigade นะครับผมจะเป็นตอนอะไรก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมโอเคสำหรับวันนี้เราเก็บ Daily Surprise กันดีกว่านะครับผม Day ที่ สี่สิบหก แล้วได้เพชร ยี่สิบ ก้อนนะผมกดรับไปเลยครับผมแล้วนี่มีเพชร สองร้อยยี่สิบสอง ก้อนนะถือว่าเป็นเลขที่สวยสุดเลยนะฮะตอนนี้ไปเพลงเลยดีกว่านะครับ เอ้ยเกมอะไรเนี่ย อ๋อโอเคเป็นเกมใหม่เกมล้อมนะครับกำลังโฆษณากันอยู่เล่น Domination ของด่าน Malta Fort นะครับผมโอเค เพื่อไม่งั้นไม่เสียเวลาเล่นกันเลยดีกว่า มีหลายท่านเรียกร้องกันมานะอยากให้ผมเล่นนะฮะ วันนี้ก็จะจัดไปชุดใหญ่ไฟเสียนะครับผม โอเค เราดูนะฮะวันนี้หวังว่าเน็ตจะโอเคนะฮะ เน็ตน่าจะโอเคนะฮะวันนี้ โอเค stealth มาก่อนอันดับแรกครับผม เปิดประเดิมด้วย stealth นะฮะ ยึดธงก่อนอันดับแรก ยึดให้เต็มครับผมไป let's go ลงล่างลงล่าง อือหือระเบิดเพียบเลย เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เก็บร้อยเก็บไปไม่ใช่กูนี่หว่า Q assist เฉยเลย อะไร กูให้ท่าเต้นออกไป คิวหนึ่งครับวันนี้ สกอร์พอไปได้ครับผม เฮ้ยแลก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  ล่วงไป จบแล้วชีวิต ไม่แล้วตอนนี้เรามาอยู่ในฝั่งที่ค่อนข้างโอเคนะก็คือ ทีมเราธงนำไป ฉลุยริ้วเลยนะตอนนี้ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม เก็บธงไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราที่อะไรเนี่ย ไม่ไม่ขึ้นแท่นครับผม ไม่ได้ขึ้นแท่น เรา next rank next rank แล้วครับผม โอเค เราจะไป ลุยกันเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขอเล่นยาวๆนะครับนิดนึงนะ เนื่องจากห่างหายไปนานกันพอสมควรนะฮะ หลายคนอาจจะคิดถึงกันมากเลย หลายคนนะที่ถามผมมาว่าวิธีเอารถใส่ เขาเรียกว่าอะไร ทำไงให้สามารถใช้รถใช้อะไรได้เนี่ย ผมอันนี้ผมผมตอบไม่ได้จริงๆครับผม คือผมมันมีคนเคยลงในกลุ่ม Android Game Thailand นะใน Facebook นะขอโปรโมทกลุ่มไปด้วยเลย คือเคยมีคนลงในกลุ่มนะ ผมก็ลองไปเปิดเปิดอ่านดูแล้วเขาถามว่าทำยังไงให้รถมันใช้ได้นะ เฮ้ยโดนยิงโดนยิง อะไร เก็บไปหนึ่ง กูยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้ คือผมไปดูในกลุ่มมาครับ แล้วทีนี้มันมันมีคนแบบทำได้ครับผม หลุดอีกแล้ว อือหือ หลุดอะไรกันเยอะแยะวะ เข้า เข้าออกใหม่ เข้าออกใหม่ เข้าออกใหม่อย่างงี้แหละ เอาจนกว่ากูจะเล่นได้นั่นแหละ มี ไอ้นี่ด้วย อืมโปรโมทจังเลย อ๋อ ให้ทำอะไรวะ ให้มาดูที่หลังแล้วกัน ตอนนี้เราเล่นก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เหมือนเห็นของลดราคาใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพชรลดราคา งอ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงว่าไอตอน ไอตอนที่เราจะไอเนี่ย เราจะใส่ของลงไปอ่ะ ใส่ยังไง ใส่ของพวกใส่รถใส่รถถังอะไรเงี้ย ใครที่ใส่ไม่เป็นนะครับ ลองแนะนำดูคลิปนี้นะ ผมจะลองสอนดูนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับผม เพื่อเป็น ความปลอดภัยของท่านนะฮะ ถ้าสมมติว่าท่านใช้ไม่เป็นก็โทษเราไม่ได้นะฮะ เราจะไม่ตอบคำถามของท่านนะฮะ เพราะผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะ คือผมไปลองลองอยู่แล้วมันก็ เอ้ย เข้าได้อะ แล้วมันก็ไม่สามารถดึงแบบ เหมือนดึงออกมาแล้วก็แบบรีวิวใส่ใหม่ให้ดูได้อะ คือมันเข้าครั้งเดียวครั้งเดียวเลยอะ ผมก็เลยแบบว่า เอ้า แล้วคิวจะสอนยังไงวะเนี่ย ก็สอนไม่ได้ไงฮะ ก็ต้อง ดูดูกันไปเลย อ่า เรา มันมีป่าวะ เนี่ยมันมี อี คิว Bicycle เนี่ยมันเห็นเห็นไหมข้างล่างมุมซ้ายอ่ะล่างซ้ายเนี่ย คือถ้าจำไม่ผิดนะตอนแรกมันจะเลือกได้เห็นไหมของผมยังเลือกได้หมดเลยคือมันตอนแรกมันจะเป็นเครื่องหมายบวกนี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะลองกดนะครับ อี คิว Bicycle นะดูคลิปนี้นะครับผมผมขอร้องนะใครสอนอะไรนี่ใครอยากคอมมงคอมเมนต์อะไรดูคลิปนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดตอนแรกมันจะเป็นบวกมั้งเนี่ยสามารถเลือกได้เป็นรถถังได้เป็นรถได้เห็นไหม นะ ยากตรงไหนเนาะ อ่ะไปเล่นกันเลยถ้าใครแบบถามผมอีกนี่ผมขอไม่ตอบแล้วนะผมขอจบแค่ตรงนี้นะ ให้พวกคุณมาดูคลิปนี้เองนะครับ ผมจะไม่ตอบนะฮะคำถามกับ คำถามเดิมๆซ้ำๆซากๆนะฮะ ช่วยดูคลิปของผมก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่า มันเกิดอะไรมันทำยังไง เฮ้ย ไม่รู้กูเก็บสี่แล้ว ตายไปรอบหนึ่งช่างหัวมัน <laughs> กูเก็บสี่แล้วไปแล้วช่างมัน ตอนนี้สกอร์เราใกล้นำแล้วฮะนำไปแล้วนะหนึ่งหนึ่งแต้มนะฮะ นำไปแล้วสองแต้มนะฮะ อีกนิดเดียวเองไม่นานหรอก เราอาจจะชนะก็ได้ครับผม ไข่เคาะประตูอะ ใจเย็นครับผม ตอนนี้ธงที่เรา อะไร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  กูไม่ยอมหรอกอะไรอะไรเอ้าโหแม่งมาชิบหาย เป็นไงละมึงเป็นไงละมึงพวกกูยิงเป็นไงละมึง อึ้งอะสิศาสตร์ คิวห้าตายสองครับผมตอนนี้สกอร์ก็ยังอยู่ที่สองเหมือนเดิมนะไม่ขึ้นแท่นหรอครับผมว่า ถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นเล็กน้อยนะ เฮ้ยโผล่โผล่มาจากไหนวะเนี่ย ตายชัวร์กูว่าแล้วไง ที่สามเลยครับผม ฟึบ ที่สามครับผม วันนี้เราจะมายังไงดี เราเราจะเอาแรงดีไหมครั้งนี้เราจะมาเล่นเก็บแรงกันดีกว่า เราจะมาเปิดแรงเล่นแรงให้ครบๆนะครับผม โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราวันนี้ชิวๆครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เจอได้ครับ ใครที่ออนไลน์อยู่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม บิสบีเจ็ดเอ้ยเอ้ยยิงผิดยิงผิด มายังวะ เออ ต้องขึ้นไปช่วยเหลือข้างบนนะผม อะไร เรายึดธงเดี๋ยวครับผม เราก็ต้องวิ่งข้างเดี๋ยวตอนนี้ เฮ้ย แม่งเห็นเว้ย ผมว่ามันต้องมีอะไร แบ่งๆถึงเห็น หรือว่ามันไม่มีวะ หรือว่ามันวับ เห็นอีกแน่เลย นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ็ดแค่ ขึ้นไปขึ้นไปยิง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 มันนั่นไง จบไป จัดเลยครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ยเฮ้ยแม่งเห็นกู โดนยิงอีกสวยไป เปลี่ยนมาเล่น medic ดีกว่า medical medical ปืนมันน่าจะโหด เราต้องเคลียร์ เอา medical ไปเคลียร์ครับผม รอให้เพื่อนวิ่งไปก่อน เช็คลาดราวให้หน่อย อ้าว ไอเวนเนี่ยขึ้นแบงค์บนเฉย เจอละ ตายไหม เออยิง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 มันยิงมันยิงมัน เรียบร้อย ตอนนี้เป็นการชิงชงกับชิงธงชิงชงชิงธงกับดุ ดุเดือดนะครับผมตอนนี้ เป็นการชิงธงกับดุเดือดมากครับผม เนื่องจาก ทุกคนต่อสู้กันด้วยประสบการณ์ชีวิตนะฮะ โอ้ยโดนยิง อย่างนี้ต้อง Demolisher นะครับผม ปืนเรามันไม่ได้โหดอ่ะ ปืนมันสามแสนมั้ง ผมเพิ่งมีอยู่หกหมื่นเอง จะจะถึงเจ็ดหมื่นหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยชาติเนี้ย หืม แพ้หมดเลย เวยเนยแล้วฝั่งกูไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยกว่าแม่งจะเกิดได้ อือหือ เดี้ยงเหรอวะ คิวสองเออ เดี้ยงไปตัวนึง ปืนที่กูใช้ก็ถือว่ายังยังยังดีอยู่นิดหน่อยนะฮะ ยังโอเคอยู่ อุ้ยโดนยิง กูว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมใช้เดมไอเนี่ยเนบิวล่าเนี่ยน่าน่าจะดีกว่าไอ้นี่ เนบิวล่าน่าจะดีกว่าไอ้นี่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย แต่แบบแพ้มันว่ะ โอ้ยแรงลดลงเลย โอ้ยเวรกรรม อะไรอะไร รอบหน้ารอบหน้า ว่าแม่งน่าจะเห็นกูแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยแม่งเห็นได้ไงวะ อ๋อแม่งยืนอยู่บนนี้ ไอเวนเอ้ย ลองเล่น snipe ดีกว่า sniper อยู่ส่องตูดแม่งแต่ยิงแม่งไข่แตกเลย ยืนบนนั้นนะยืนบนนั้นไว้นะ ยืนไว้นะยืนไว้นะ อยู่ส่องแม่งยิงแม่งไข่แตกเลยคอยดู ไหนไหน ยืนไว้มันยืนไว้มันอยู่ไหน อ้าวไอเวนตายหมดเลย ตายหาเกลี้ยงเลย อะไรอะไรเราอะไรเรา เขาบอกว่า sniper เนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้ครับเนื่องจาก มันสามารถจับรอยเราได้ เราก็ต้องวนเวียน ทุกที่ครับผม ในเมื่อธงของมันเยอะกว่าครับผมเราก็ต้องเพิ่มธงไปสองเท่า เลี้ยงจากตรงนี้แหละ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนเนี่ยแม่งไม่โผล่มาสักคน เฮ้ยเฮ้ยเสียงฝีตีน เฮ้ย
Team has taken the lead. Five minutes remaining.
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เป็น Q for Q นะฮะ เป็นการ love kill นะฮะ kill พร้อมกันนะ ตอนนี้ธงมีสองธงนะฮะ โอเค มันไม่เดินอีกอะกูว่ามันต้องมีอะไรพิศวงอีก
Your team has taken the lead.
มันต้องมีเน็ตกระตรงกระตุกอะไรสักอย่างไงแหละ อือหือแม่งผ่านตัวกูไปเลย เลเซอร์มึงนี่สุดยอด อือหือ เอาเฮ้ย เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย โหดจัดสัมผัสได้ เอาโอเค วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ด้วยนะฮะ ก็แขกเล่นก็สามารถหาโหลดได้ตาม Play Store และ App Store ของ iPhone และ Android นะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ